สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาทำเทคนิคเกี่ยวกับภาพซ้อนนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ผมไปเที่ยวที่ภูเขาไฟฟูจิกันมานะครับ ลำดับแรกก็เหมือนเดิมครับไปที่โปรเจกต์ใหม่ครับ จากนั้นก็ไปหาวิดีโอที่เราจะใช้นะครับ ในตัวนี้ใช้วิดีโออยู่ 2 ตัวครับ ตัวแรกก็คือ ไปเลือกที่ ภูเขาไฟฟูจิเข้ามานะครับ เข้ามาแล้วครับมาฟูจิเข้ามาแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเอารูปเราไปยืนนะครับ ซ้อนครับวิธีการนะครับก็คือไปที่ ภาพซ้อนครับ เลือกเพิ่ม overlay ครับ นำเข้าภาพนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ ตอนนี้ได้ภาพซ้อนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นต่อไปครับผมเราจะดำเนินการลบพื้นหลังครับ ลบพื้นหลังตัวนี้นะครับออกนะครับ ก็ไปที่ เมนูคัตเอาท์ครับ แล้วก็เลือกคำสั่งนะครับ ลบพื้นหลังนะครับ ซึ่งเขาจะมองที่ตัววัตถุที่เป็นรูปทรงของคนนี่นะครับ เป็นหลักในการลบพื้นหลังครับ กดเลือกเลยครับเรียบร้อยครับได้มาแล้วครับ ทีนี้เราก็จัดตำแหน่งวางนะครับ จัดตำแหน่งวางให้ขนาดให้มีความสมดุลกับภาพนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนดูนะครับ คือก็ไม่ได้เนียนนะครับ อันนี้ทำให้ดูวิธีการนะครับ ภาพต้นแบบเราไม่ได้มี background ที่สวยนะครับ ถ่ายที่กำแพงผนังนะครับ ทีนี้ต่อมาครับปัญหาก็คือว่าอะไรครับ ปัญหาของเราตอนนี้ก็คือว่าในส่วนของตัวแบบนะครับ กับตัวภูเขาไฟเนี่ยความสว่างนะครับ contrast ของสีไม่เท่ากันนะครับ วิธีการแก้คือเราจะทำให้ตัวของวัตถุที่เป็นบุคคลนี่นะครับ มีสีที่ใกล้เคียงกันกับสีพื้น background ที่เป็นภูเขาไฟนะครับ วิธีการนะครับ ก็คือเราจะไปที่ ลำดับแรกนะครับ ให้เราย้อนกลับก่อนนะครับ ย้อนกลับก่อนนะครับ ย้อนกลับนะครับ แล้วก็ไปหาคำสั่งนะครับที่ชื่อว่า ปรับแก้นะครับ ปรับแก้นะครับ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งครับ สำหรับเรื่องของการปรับแก้นะครับ ที่เราจะใช้เนี่ย มันมีหลายเครื่องมือนะครับ แต่พอพื้นฐานง่ายๆนะครับ2ตัวนะครับ ตัวแรกครับก็คือความสว่าง เพราะว่าตัวแบบเราถ่ายในที่สว่างนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันอยู่ในร่มเงานะครับ เราคลิกลองคลิกดูครับความสว่าง พอเราคลิกเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีแถบให้เลือกนะครับ เป็น scroll bar ให้เลื่อนนะครับ เลื่อนไปทางซ้ายแสงจะลดลง เลื่อนไปทางขวาจะสว่างขึ้นแบบนี้นะครับ จะสว่างขึ้นเห็นไหมครับ เราก็เลื่อนไปทางซ้ายครับ เพื่อปรับให้หนาเห็นไหมครับ เริ่มแล้วครับ ให้สีของตัวคนครับกลมกลืนกับฉากหลังนะครับ หลังจากนั้นครับตัวที่2ที่เราจะเลือกครับก็คือในเรื่องของ การเปิดรูรับแสงครับ รูรับแสงมันเยอะไปก็มันก็สว่างครับ เราก็มาเลือกตัวรับแสงนะครับเราก็ลดนะครับ นี่เป็นความรู้เรื่องพื้นฐานเรื่องการถ่ายภาพนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาติ๊กถูกครับ ติ๊กถูกนะครับ เพื่อสิ้นสุดการทำงานนะครับ แล้วลองเพย์ดูครับ เราก็ลองมาเพลย์ดูครับก็ประมาณนี้นะครับเสียดายที่ว่าผมสวมเสื้อตัวแบบนะครับสีไม่สว่างถ้าเป็นสีสว่างจะเห็นชัดเลยครับมีความแตกต่างชัดเจนนะครับนี่ก็คือในเรื่องของการนำภาพซ้อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปเลือกเพลง background ให้เหมาะสมกันนะครับวิธีการนะครับวิธีการก็คือไปที่ ระบบเสียงครับ นะครับจากนั้นก็คลิกที่คำว่าเสียงนะครับคำว่าเสียง นะครับแล้วเราก็ตอนนี้เราทำเกี่ยวกับภูเขาไฟฟูจินะครับก็ใช้วิธีการค้นหาเลยนะครับค้นหาคำที่ ด้วยคำว่าฟูจินะครับ แล้วก็โอเคครับ ก็จะได้ขึ้นมาเห็นไหมครับจะมีบทเพลงที่เกี่ยวกับภูเขาไฟฟูจิขึ้นมาครับ สมมติว่าผมเอาตัวนี้ครับก็วิธีการค้นหาก็คือพิมพ์ข้อความนี้นะครับภูเขาไฟฟูจิหรือว่า Japan อะไรก็ได้ครับที่มันเกี่ยวข้องกันนะครับสมมุติว่าผมเลือกตัวนี้แล้วกันครับก็เลือกเข้าไปแล้วก็เหมือนกันครับแทรก เพลงเข้าไปแล้วก็ตัดส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องออกนะครับ แล้วก็ลบ นะครับ ลองดูนะครับ หลังจากนั้นเราก็ส่งออกไฟล์ได้เลยครับ
ถ้าเกิดรักแท้นั้นมีอยู่จริง ช่วยให้ฉันสมหวังดีไหมดลบันดาลอย่าให้พบเจอคนใจร้าย